เหรียญห้าบาทราคาห้าแสน อาจอยู่ที่คุณ เหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญขนาดใหญ่ ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งริมขอบของเหรียญจะมีคำว่าสยามมิน และรัชกาลที่เก้า ซึ่งเหรียญห้าบาท รุ่นนี้จะผลิตขึ้นมาอยู่สามปีพ.ศ. ซึ่งปีพ.ศ. ที่มีราคาถึงห้าแสนบาท จะเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สังเกตแค่ปีพ.ศ. อย่างเดียวสำหรับเหรียญ ห้าบาท ซึ่งเหรียญห้าบาทรุ่นนี้จะเรียกกันว่าห้าบาทครุฑเฉียง สังเกตแค่ปีพ.ศ. ครับ สองห้าสองสี่ และในส่วนปีพ.ศ.อื่นราคายังไม่สูง แต่ก็ยังมี การซื้อขายกันอยู่บ้าง สำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียง ในปีพ.ศ.นี้ถ้าท่านใดมีก็ถือว่าโชคดีมาก เพราะราคาสูงถึงห้าแสนบาท ยิ่งสภาพสวยๆยิ่งจะมีราคาสูงขึ้นอีก ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ